ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับเออหนูมาแล้วครับนะสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายสัปดาห์นะครับวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคมนะว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างในช่วงสัปดาห์นี้นะครับนะก็จะมีดาวสองดวงซึ่งย้ายราศีก็จะมีดาว ดาวศุกร์เสริฐนะครับเป็นราชาโชคเนี่ยในวันที่เก้ากรกฎาคม นะครับหกเจ็ดเวลา หกโมงห้าสิบเอ็ดนาที นะแล้วก็ดาวอังคารย้ายเป็นประเป็นราชาโชคเป็นอังคารกี่โควันที่สิบสามกรกฎาคมหกเจ็ด เวลาตีหนึ่งสามนาทีนะครับเออดวงชะตาของคุณในสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรบ้างครับ นะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องขยันขันแข็งนะครับหนักเอาเบาสู้เข้าสู่ยุคที่เก้าแล้ว ต้องรวดเร็วนะครับทุกอย่างมีข้อมูลพร้อมนะมีความรอบคอบแล้วก็ทำได้อย่างรวดเร็วประสบความสำเร็จนะครับเออเพราะฉะนั้นอย่าอย่าช้านะครับเออนะแหมเมื่อกี้เนี่ยกว่าอาจารย์จะมาทำได้ช่วงนี้งานเยอะนะบางทีจะทำจะทำเอามีสายนี้เข้ามา <laughs> สายนู้นเข้ามาหลายคนนะคนนึงก็ห้านาทีสิบนาทียี่สิบนาที <laughs> มัน มันก็ทำให้ช้าไปอีกนะเออใจเย็นๆครับมาแล้วนะเพราะฉะนั้นดวงคุณจะเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้นะครับชาวลัคนาราศีกันนะครับกัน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 เนี่ยโอ้โหพอขึ้นมาเนี่ยนะ <laughs> ดวงชะตาคุณเนี่ยเอกสารสัญญาคดีความเนี่ยคุณต้องระมัดระวังให้มาก นะครับคุณจะต้องรู้ตัวของคุณเองว่าเป็นอย่างไรนะครับงานเนี่ยนะเอ่อต้องรอบคอบให้มากเลยในช่วงสัปดาห์นี้ หรือในช่วงตลอดทั้งเดือนนี้ นะครับของชาวราศีกัน มาพูดถึงดาวดวงแรกก็คือดาวพระศุกร์ศุกร์นี้จะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วเนี่ยนะครับเป็นราชาโชคเนี่ยวันที่เก้ากรกฎาคม ก็เข้าสู่ภพลาภะ ข้อดีมันก็มีนะคือดวงชะตาคุณติดต่อสื่อสารกับเพศตรงข้ามเนี่ย จะราบรื่นประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับมีโอกาสที่ดีในเรื่องของความรัก นะและดวงคุณเนี่ยนะครับสู่พระวิ่งเข้าหาลาภะก็จะมีความสำเร็จนะครับเอ่อมีโชคลาภการเงินก็ดีครับ มีเกณฑ์การลงทุนบางคนอาจจะนำเงินไปซื้อลอตเตอรี่เพื่อเสี่ยงโชคในช่วงนี้ก็ได้ นะคุณก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภตัวเลขนำโชคมาให้เนี่ยก็จะมีเลข สี่ หก แล้วก็เก้า สี่ หก แล้วก็เก้า นะครับนะแล้วคุณก็จะมีตัวเลขสาม ห้าศูนย์ด้วย นะในดวงชะตานะครับมาพูดถึงดาวต่อมาก็คือดาวพระอังคารอังคารย้ายเนี่ยวันที่สิบสามกรกฎาคมหกเจ็ดเนี่ย เป็นป่าราชาโชคอังคารขี่โคก็ถือว่าจะมีเสน่ห์นะ ดวงคุณจะมีชื่อเสียงทางไกลต่างถิ่นต่างแดนเพื่อนฝูงสังคมให้การช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี นะครับเออในดวงชะตาในช่วงจังหวะสัปดาห์นี้นะควรทำงานให้เต็มที่ปล่อยวางไม่ต้องไปยึดติดหรือคิดอะไรมากมายนะครับคุณจะได้รับมอบหมายมีโอกาสได้รับเงิน นะครับสมหวังสปอนเซอร์นู่นนี่นั่น ความรักคุณอาจจะมีปัญหาอุปสรรค ให้ระวังในเรื่องการฟ้องร้องคดีความ นะครับแล้วก็ ขับรถขับลาบนท้องถนนให้ยึดกฎจราจรนะครับไม่งั้นไม่งั้นคุณจะอาจจะมีใบสั่งส่งถึงบ้านนะนะเออไม่ใช่ delivery นะให้มาคุณมาเสียค่าปรับ นะครับเออ โอเคนะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันย์นะครับการเงินมีโอกาสที่ดี นะให้คุณระมัดระวังเริ่มต้นเอกสารสัญญาก็สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เป็นต้นไปต้องระมัดระวังนะครับแต่ถ้าถามว่าการงานจังหวะที่ดีคุณเมื่อไหร่ตั้งแต่วันที่หนึ่งครับ ยาวจนถึงวันที่เจ็ด นะครับพอ วันที่ แปดนะเออพอวันที่แปดเนี่ยดวงชะตาคุณการงานก็ดี นะครับคุณอาจจะเจ็บตัวนะคุณยอมเจ็บตัว ถ้ามีนู่นนี่นั่นมาคุณว่าช่างมันช่างมันเหมือนพระ นะแล้วพอหลังจากสิบสามไปแล้วเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับเออคุณอาจจะเมตตาธรรมค้ำจุนโลก <laughs> มันเกาะสมโนเลิกไงเออนะโยมโปรดช่างมันเถอะ <laughs> โอเค ไว้คุณระมัดระวังเอกสารสัญญาให้ดีนะครับของชาวราศีกัน นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ